ไหมจะถ่ายรูป เนี่ย มานั่งถ่ายข้างใน
นี่ไปนั่งถ่ายข้างในดูสิ
นั่งถ่ายข้างในแท้
เข้าไปข้างใน เอาไม้เท้ากูมา
มาเช้ามา
มานั่งข้างหน้าแล้วให้ดูนรกเป็นยังไง นี่แหละคนที่ตายแล้ว ถ้าให้ดูถ่าย ถ้าให้ดูว่าเมืองนรกเป็นยังไง นี่คนที่ตายไปนานแล้วบอกเขาซิว่าตายมานานเท่าไหร่แล้วอยู่คุมที่เท่าไหร่
บอกเขาแจ้
บอกเขาอนุญาตนี่โลกมนุษย์
นานแล้ว
อยากเกิดไหม
อยากเกิด
อยากเกิดคืนนี้ช่วยพ่อปู่ได้ไหม
อยาก
เออตกลงตามสัญญานะ
จ้ะ
วันนี้ใครที่ทำคอหักไปหักคอมันได้และลากคอมาให้กู
จ้ะ จ้ะ
ไอ้สองคนเมื่อคืนที่เล่นไปตามมาให้กูด้วย
จ้ะ
และก็ไปบอกแม่ตะเคียนทองวันนี้งานมึงเยอะ
จ้ะ
นะ
จ้ะ
มึงเป็นเจ้าของที่ดินจริง
จ้ะ
จัดการลูกมึงกูจะให้มึงอยากกินอะไรบอกเขาเลยวันนี้ ของหามาให้ถามเขา
เอาอะไร
เอาอะไรอยากกินอะไร
อยากกินอะไร
อยากกินอะไร
กูให้
อยากกินหวาน
อยากกินหวาน
เออ
หวาน
ตักกินหวานก็หามาให้เซ่
เออขนมหวาน
อ้าวแล้วจะมองอะไรเราเขาอยากกินอ่ะกูให้กินแล้วอ่ะอ่ะเอาตักเลยเอาตักเลยเอาลูกวางอ่ะตักเลยเอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเอาลูกวางไว้เอากินเลยกินเหมือนคนอ่ะ
ไอ้เนาะ
กินเหมือนคนเออกินให้หิวเลย
ถือสิ
เอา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 มาอีกเออเออเออโอ้ย
อยากกินหวานเออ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 
เรามาอยู่บนโลกมนุษย์แล้วนะเออไม่เป็นไร
ของหวานไอ้นะ
เพื่อ เออเอาน้ำมนต์ไหมเอาน้ำมนต์ไหมอย่าเพิ่งกินก่อนกินก่อน
น้ำแข็งอ่ะน้ำแข็ง
เอาให้เร็วล้างเขาไม่ไหว
แต่ แต่ไม่ได้แล้วเขาแก่
เร็วเร็วเอาน้ำมนต์มาด้วย
มันนี่นี่แกให้ แก่แล้วอ่ะ
เอาเร็วเร็วสิวะ โอ้โห
สารแล้ว สารแล้วก็จะกินอ่ะ
เออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะเอาโซ่ออกให้ เออยังไม่เว้ยไม่ได้เดี๋ยวมึงจะไม่กลับมาทำงานให้กูเสร็จก่อน
เออ ใช่ใช่ใช่
ทำงานให้กูเสร็จก่อนนะ เอออ่ะวันนี้กิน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 เร็วๆทำให้เขาให้ไว
อ้าวอ้าว
เร็วๆอ่ะกินเลยกินเลยกินกินกิน
ร้อน
เอาน้ำมาด้วยดิโอ้โหให้ผีแล้วไม่ให้น้ำอ่ะ
เนื้อน้ำ
โอ้โหแล้วให้เขากินยังไงล่ะแก้วให้
ไม่ใช่น้ำมนต์น่ะน้ำมนต์
เออ
น้ำมันต์เขาก็ออกแล้วนะ
น้ำอ่ะน้ำขวดน้ำ เออนี่นี่เออรีบกินรีบกินดูนานๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นธรรมดาธรรมดา ธรรมดาเออแล้วถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวจะบอกว่าให้ไปทำงานอะไรให้นะ วานแกวันนี้ไปตามคนที่หักคอลูกสาวกูวันเนี้ยมาให้กูอย่าเพิ่งไปหักคอมันนะ ไปบอกให้มันมาเฉยๆ นะและใครที่ยิงปืนน่ะ รู้ใช่ไหมเมื่อคืน ไปตามมันมาให้กูทำยังไงก็ได้ให้มันมา เสร็จสุดท้ายไปเอาแม่ตะเคียนทองมาให้กู แล้วกูจะให้ลูกหลานกูไปเอาแม่ตะเคียนทองมาโชว์ตรงริมถนน นะสามภารกิจนะ อ่ากินให้อิ่มเพราะเขางานใหญ่ตั้งรูปเขาไว้นะไม่ต้องแดงโอ้โหใจเย็นๆไม่หรอกนะแหม จะได้ให้เล่าว่านรกเป็นยังไง อือหืออยู่ยังไงก็อย่างนั้นน่ะ
พอแล้วนะ
เดี๋ยวกูจะให้ไปเกิดจะให้กูอยู่ให้เป็นนางฟ้าเอาชั้นไหนดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันทำงานให้สำเร็จก่อน ทำงานให้สำเร็จถ้าอยากได้ร่างใหม่เดี๋ยวบอกกูนะเออเดี๋ยวเอาสวยๆนะอยากสวยขนาดไหนบอกเลยเอาแบบใหม่อ่ะแพนเค้กดีไหมเดี๋ยวกูจะให้มึงไปตามแพนเค้กมาแล้วดึงแพนเค้กมาหากูนะ เอออยากสวยยังไงไปหาเอาเนาะเนาะเนาะโอ้จำไว้จำไว้จะให้มึงอยู่อย่างเนี้ยจำไว้นะเออเนี่ยพรของกูอะใจดีขนาดไหนไปพักผ่อนก่อนคืนนี้เอาแรงนะเออไปอ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำอ่าไม่กิน
กินแล้ว น้ำน้ำ ออกไปแล้ว